กินข้าว มื้อเที่ยงได้จ้าจะได้กินยาแก้ปวด ยาแก้ปวดนี่จะกินวันละสามมื้อ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้สาวตาดีใจมากๆเลยค่ะ มีลูกชายมาอยู่ด้วยเป็นเพื่อนค่ะ ได้หรือยัง Oui c'est bon les poubelles ดีมากลูกดีมาก <laughs> กำลังใจที่ดีที่สุดก็คือคนคนนี้แหละ ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้สาวตามีแรงต่อสู้ต่อสู้ไปในต่างแดนในฝรั่งเศส ถึงแม้ว่าชีวิตคู่จะล้มเหลวมาแล้ว แต่สาวตาก็ไม่หวั่นค่ะ สู้ สู้เพื่ออนาคตของลูกและของตัวของสาวตาเอง ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะจะอยู่ในช่วงที่พักฟื้นที่ผ่าตัดเท้าสาวตาก็ไม่นิ่งดูดายค่ะ สำหรับอาการผ่าตัดที่เท้า อาการดีขึ้นมาก ฟื้นตัวเร็วมาก หายปวดแล้วค่ะ เดินในบ้านไม่จำเป็นต้องใช้ไม้เท้าแล้ว มาจ้ะเข้าครัวกัน วันนี้สาวตาหุงข้าว หุงแบบโบราณนะคะ หุงเอาในแก๊ส เพราะว่าหม้อหุงข้าวไฟฟ้ามันพังไปนานแล้วค่ะ ทำไมสาวตาไม่ซื้อหม้อหุงข้าวไฟฟ้าอันใหม่ล่ะคะ คือชอบส่วนตัวค่ะ ชอบหุงข้าวกินแบบนี้มันอร่อยดี เหมือนได้กินอยู่ที่บ้านเราเลย สมัยตอนเด็กๆหุงกินแบบนี้เสมอค่ะ ไม่ได้ใช้หม้อไฟฟ้าเลย ที่บ้านนอกนะ ที่เมืองไทยนะ ข้าวสุกได้ที่แล้วจ้า มาสาวตาจะพาทำผัดลูกชิ้น ผัดกะเพราลูกชิ้นใส่เห็ดนะคะ ก็คือจุงกะแมวบางปนกรุบกรุบเนี่ยเจลเอาสนุกสุขสบายนะจ้า สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนสุขสบายดีกันทุกคนนะคะพบกับ ช่อง Life in French สาวตาพาแซ่บมาแล้ววันนี้สาวตาพาแซ่บด้วยจ้าวันนี้ผักกินดูอะไร ผัดกะเพราลูกชิ้นจ้าทำงานบ้านเหนื่อยจังเลย <laughs> พอได้จ้าพอได้ก็ไม่เท่าไหร่หรอกเนาะ เอ่อผ่าตัดก็ผ่านไปแล้วนะคะเอ่อสิบวัน สิบวันแล้วค่ะสิบวันแล้วโอเคเดินถนัดเดินใกล้จะคล่องแล้วนะจ๊ะวันนี้ดีใจมากมีลูกมาอยู่ด้วยแต่เขากลับไปแล้วจ้ะพ่อเขามารับไปแล้วจ้ะ <laughs> วันนี้ วันละเดี๋ยวเขาต้องไปโรงเรียนต้องให้พ่อเขาไปส่งโรงเรียนสาวตาเดินไกลๆไม่ได้นะคะเดินได้นิดหน่อยค่ะข้างนอกข้างล่างเดินได้นิดหน่อยนิดหน่อยออกกำลังกายนะจ๊ะ Bonjour à tous. Comment allez-vous? Moi, pour moi, ça va très bien. Aujourd'hui, je très très bien mieux. Après de mon opéré, l'opéré de mon pied, c'est déjà passé dix jours. Je suis trop contente. Je suis très très bien. Voilà, <laughs> impeccable. Aujourd'hui, mon repas, je mange euh, les boulettes de, de les boulettes de poisson avec les champignons, voilà, <laughs> comme je l'ai fait tout à l'heure. Voilà. Viens manger avec moi. เอาละจ้ะมาจ้ะแซ่บๆกับสาวตานะคะ อืม เห็ดเพื่อนเอามาให้วันนั้น จัดเลยเดี๋ยวมันจะเน่าจะเสียจ้ะ Les champignons là là Ma copine elle m'a ramené pour moi. Elle m'a donné. Laisse longtemps dans le frigo, il va vous pourrir. Et les boulettes de poisson, je fais moi-même, fais maison. Voilà. อืมไข่ดาวเยิ้มๆเลย Avec les soups là aussi. J'adore ça. Ressemble bien. Avec euh, les sautés comme ça. Au basilic thaï fort. อืม สาวตาเจริญอาหาร ถึงเท้าจะเจ็บ แต่ปากไม่เจ็บเลยจ้า <laughs> มุกตลกมาอีกแล้วเด้อ แม่ สวัสดีจ้าแม่มอเดอร์แม่เบอร์บัสันทแม่มือเน่านะมอเดอร์โฮบายพองกูลกหม่อมเด้อแม่มอ ตอนนี้จึงเนียงผ่าตัดเจียลอเฮ้ย บัตรชื่อบัตรเอ้ยให้เด้อแม่เด้อ <laughs> พูดภาษาบ้านสาวตาหน่อยเด้อ ยังไงแม่สาวตาท่านต้องดูอยู่จ้ะ แม่สาวตาเป็น เอฟ ซี อยู่ <laughs> แกกดกดติดตามช่องให้แล้ว อืมไข่ เยิ้ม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 เลย กินข้าว มื้อเที่ยงเด้อจ้า จะได้กินยาแก้ปวด ยาแก้ปวดนี่จะกินวันละสามมื้อ เช้า กลางวัน มื้อกลางวันแล้วก็มื้อเย็นจ้า อืม อืม อร่อยเลยจ้า อิ่มแล้ว สาวตาต้องขอบคุณนะคะ สำหรับกำลังใจทุกๆคนที่มอบให้สาวตาด้วยจ้า สาวตาน่ะ ฟื้นตัวขึ้นเร็วได้ดีมาก เพราะกำลังใจจากท่านผู้ชมนั่นแหละจ้า และก็เพื่อนๆร่วมช่องทุกๆคนเลยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ และค่ะ ถ้าคลิปสาวตามีมีประโยชน์นะจ้า อย่าลืมนะคะที่จะกด subscribe กันนะคะ subscribe เด้อ จะได้ไม่พลาดคลิปในต่อต่อไปแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจ้า เอาละค่ะ บ๊ายบายจ้า ขอให้มีความสุขทุกบ้านสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีจ้า คงไม่มีอะไรอัปเดตอีกเอ่อ มากมายหรอกจ้าวันนี้เพราะว่าอาการของสาวตาดีขึ้นมากสิบวันแล้วนะจ๊ะสิบวันแล้ว ดีขึ้นมาก เห็นไหมสดใสฟรุ้งฟริ้งแล้วจ้า เดินก็ใกล้จะสะดวกแล้วจ้า เอาเลยจ้า บ๊ายบายจ้า เออ กินไม่หมดนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเก็บไว้กินต่อมื้อเย็นจ้ะ อุ่นกิน และสุดท้ายนี้สาวตาขอฝากขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนที่มี ประสบเหตุการณ์แบบสาวตาแบบว่าชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวล้มเหลวแตกแยกขอให้สู้ๆต่อไปนะคะ สาวตาเป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วสิ่งดีๆจะกลับมาหาตัวเราเอง